ถ้าพูดกันถึงสิ่งที่เรียกว่าตุ๊กตาหลอนหรือว่าตุ๊กตาผีสิงแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าภาพที่หลายๆ คนอาจจะนึกถึงก็มักจะเป็นตุ๊กตาเก่าๆ แต่งตัวโบราณโบราณ หรือว่าตุ๊กตาที่เราเห็นหน้าตามันแล้วก็ให้เกิดสงสัยว่าจะมีอะไรสถิตอยู่ข้างในนั้นไหมนะ หรือเป็นตุ๊กตาที่พอเราเห็นหน้าตาแล้ว เราก็คงไม่อยากที่จะพามันขึ้นไปนอนกอดบนเตียงด้วยอย่างแน่นอน แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจไปครับ ใช่ว่าตุ๊กตาของเล่นสมัยใหม่ จะไม่มีทางเฉียดเข้าใกล้อะไรเหล่านี้ เมื่อตุ๊กตาเจ้าหญิงคนดังจากภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องดัง เจ้าของบทเพลงดัง ได้กลับมาปรากฏตัวที่บ้านของครอบครัวหนึ่งในฮูสตันได้เอง หลังจากที่มันถูกนำไปทิ้งหลายต่อหลายครั้ง นั่นแหละครับ พวกเขาไม่สามารถที่จะ “ปล่อยมันไป” ได้ เรื่องราวของตุ๊กตาเจ้าหญิงเจ้าของบทเพลง “ปล่อยมันไป” ที่ไม่ยอมให้ “ปล่อยมันไป” จะเป็นอย่างไร ไปฟังกัน คริสต์มาสปี 2013 เด็กผู้หญิงตัวน้อยชาวเมืองฮูสตัน ได้รับของขวัญวันคริสต์มาสเป็นตุ๊กตาเจ้าหญิงชื่อดัง จากภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องดัง ใช่ เจ้าหญิงน้ำแข็งคนนั้นนั่นแหละครับ ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้น จนกระทั่งเรื่องมันเริ่มไม่ดีนั่นแหละครับ โดยตุ๊กตาเจ้าหญิงตัวนี้ เมื่อเรากดปุ่มที่สร้อยคอของมัน มันก็จะพูดประโยคจากภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนั้น แล้วก็ร้องเพลง ปล่อยมันไปออกมาและใช่ครับ เพลง ปล่อยมันไป เพลงนั้นนั่นแหละ ปล่อยมันไป โดยที่มันจะพูดและร้องเป็นภาษาอังกฤษ มันพูดและร้องเพลงเป็นภาษาอังกฤษอยู่ 2 ปี จนในปี 2015 มันเริ่มพูดและร้องเพลงเป็นภาษาอังกฤษบ้าง ภาษาสเปนบ้างสลับกันไป โดยที่มันไม่ได้มีปุ่มกดอะไรสำหรับเปลี่ยนภาษา มันจะสุ่มภาษาที่มันพูดมันร้องเอง เอมิลี่มาโดเนีย คุณแม่ผู้ซื้อตุ๊กตาตัวนี้ให้ลูกสาวของเธอกล่าว ครอบครัวมาโดเนีย ครอบครองเจ้าหญิงตุ๊กตาน้ำแข็งคนดังมานานกว่า 6 ปี โดยไม่เคยได้เปลี่ยนถ่านมันเลยสักครั้ง เอมิลี่ผู้เป็นแม่ได้บอกว่า มันเริ่มที่จะพูดหรือบางครั้งก็ร้องเพลงสลับกันไปแบบสุ่ม แม้กระทั่ง ตอนที่สวิตช์ของมันนั้นปิดอยู่ ในเดือนธันวาคมปี 2019 ครอบครัวของเอมิลี่ตัดสินใจที่จะกำจัดเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ โดยนำมันไปทิ้งซะ อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าเจ้าตุ๊กตาจะไม่ยอมปล่อยครอบครัวนี้ไป ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา หลังจากที่ครอบครัวของเอมิลี่ทิ้งมันลงถังขยะนอกบ้านไป พวกเขาก็ต้องพบว่า เจ้าตุ๊กตาได้กลับมานั่งอยู่บนม้านั่งในห้องนั่งเล่นของบ้านพวกเขาอีกครั้ง เอมิลี่ มาโดเนียผู้เป็นแม่ได้บอกกับสำนักข่าว KPRC2 Houston News ว่า พวกเด็กๆยืนยันว่าพวกเขาไม่ได้เป็นคนเอามันมาวางไว้ตรงนั้น และฉันเชื่อพวกเขา เพราะพวกเขาไม่ได้ออกไปคุ้ยถังขยะด้านนอกบ้านเลย ณ จุดนั้นตุ๊กตาเจ้าหญิงน้ำแข็งตัวนี้ก็เลิกพูดภาษาอังกฤษโดยสิ้นเชิง มันพูดและร้องเป็นภาษาสเปนเพียงอย่างเดียวแล้วในตอนนี้ และอีกครั้งครอบครัวนี้พยายามที่จะกำจัดเจ้าตุ๊กตาทิ้งไป คราวนี้สามีของเอมิลี่ยัดมันใส่ถุงสองชั้น แล้วนำมันไปยัดไว้ที่ก้นถังขยะ แล้วเข็นถังขยะไปไว้ตรงที่รถเก็บขยะจะมาเก็บไปทิ้งในวันเก็บขยะ หลังจากวันนั้น ครอบครัวของเอมิลี่ก็ได้พากันไปท่องเที่ยวและลืมเรื่องนี้ไปเสียสนิท จนกระทั่ง วันที่พวกเขากลับมาที่บ้าน เจ้าตุ๊กตาก็ได้มานั่งรอพวกเขาอยู่ที่สวนหลังบ้านแล้ว เอมิลี่ได้โพสต์ในโซเชียลมีเดียของเธอเอาไว้ว่า เอาล่ะทุกคน เรื่องนี้จริงจังนะ พวกเราต้องการความช่วยเหลือ ฉันขอสรุปให้สำหรับคนที่ไม่ได้ติดตามเรื่องราวของเจ้าตุ๊กตาตัวนี้มาก่อน แมททิ้งมันไปเมื่อสัปดาห์ก่อน แล้วจากนั้นเราก็มาเจอมันกลับมานั่งอยู่ที่ม้านั่งในบ้านเรา พวกเราเป็นงงมาก แล้วเราก็ห่อมันอย่างแน่นหนา แล้วก็เอาใส่ถุงขยะไว้ แล้วก็เอาไปใส่ถุงขยะที่อยู่ในถุงขยะอีกใบ ที่มีขยะอื่นๆอยู่ด้วย แล้วเอาไปยัดไว้ที่ก้นถังขยะของบ้านเรา ซึ่งมีถุงขยะอีกเพียบทับมันไว้ แล้วเราก็เข็นถังขยะไปไว้ที่ริมถนน แล้วมันก็ถูกเก็บทิ้งไปในวันเก็บขยะ เยี่ยมเลยใช่ไหม เราออกไปนอกเมือง แล้วก็ลืมมันไปเสียสนิท วันนี้ออเรล่าลูกสาวของฉันบอกว่า แม่ หนูเจอตุ๊กตาเจ้าหญิงน้ำแข็งตัวนั้นอยู่ที่สนามหลังบ้าน ช่วยเรากำจัดเจ้าตุ๊กตาหลอนตัวนี้ที เมื่อถูกถามว่าเธอคิดว่านี่เป็นการแกล้งกันหรือเปล่า เอมิลี่ได้ตอบว่า ตุ๊กตาตัวนี้มีตำหนิที่เกิดจากฝีมือการระบายสีของลูกสาวเธอมาเป็นปีแล้ว ดังนั้นฉันจึงรู้ว่าตุ๊กตาที่กลับมาปรากฏตัวให้เราเห็นนั้น เป็นตุ๊กตาตัวเดียวกันแน่นอน ไม่ใช่เป็นตัวอื่นที่เอามาแทน ถ้าคิดตามตรรกะที่คนส่วนใหญ่คิด ก็มักจะคิดว่านี่เป็นการแกล้งกันเล่น แต่ฉันก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะทำได้อย่างไร หรือไปทำเอาตอนไหน โดยเฉพาะเมื่อรถเก็บขยะได้เก็บมันไปแล้ว ครอบครัวมาโดเนียได้พยายามเป็นครั้งสุดท้ายที่จะกำจัดของเล่นเก่าของลูกสาวเธอตัวนี้ แต่ครั้งนี้เจ้าหญิงน้ำแข็งไม่ได้ถูกทิ้งไปที่ไหนก็ไม่รู้ แต่มันถูกส่งเป็นพัสดุไปทางไปรษณีย์ไปที่ครอบครัวของเพื่อนของเอมิลี่ที่มินเนโซตา โดยไม่ได้ลงที่อยู่ของผู้ส่งสำหรับไว้ส่งของคืนเอาไว้ หรือก็คือที่อยู่ของเอมิลี่นั่นเอง กะว่าไม่ให้ส่งคืนเลยว่างั้นเถอะนะครับ หากมันกลับมาได้เองอีกครั้ง ฉันคงต้องเปิดใจไปพึ่งไสยศาสตร์ในการแก้ปัญหานี้แล้วล่ะ เอมิลี่กล่าวไว้ เป็นโชคดีของครอบครัวมาโดเนีย เมื่อเพื่อนของเอมิลี่ที่มินเนโซตา คริสโฮแกน เป็นคนที่ได้รับเจ้าตุ๊กตาเจ้าหญิงน้ำแข็งตัวนี้ไป ซึ่งคริสโฮแกนได้อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าตุ๊กตาเจ้าหญิงน้ำแข็งตัวนี้เอาไว้เป็นครั้งสุดท้ายว่า และตอนนี้สำหรับเรื่องราวที่เหลือ เจ้าหญิงเดินทางมาถึงมินเนโซตาได้สำเร็จ และถูกพันเทปติดไว้กับกันชนหน้าของรถจี๊ปของผม ถ้ามีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น ผมจะเชื่อมเธอติดกับท่อไปป์เหล็ก แล้วเอาเธอไปถ่วงน้ำไว้ใต้ทะเลสาบ Lake of the Woods โฮแกนได้กล่าวไว้ เอมิลี่ได้บอกกับทางผู้สื่อข่าวของ KPRC2 เกี่ยวกับตุ๊กตาตัวนี้เอาไว้ว่า ไม่ เธอยังไม่กลับมา มันอาจจะมีเรื่องแปลกๆหลายอย่างเกิดขึ้นที่บ้านของเรา เช่น ประตูเปิดปิดเองได้ ทีวีหรือไฟจู่ๆก็เปิดเองขึ้นมาอะไรอย่างนั้น มันก็น่าสนใจดีว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่อย่างน้อยก็ไม่ใช่เจ้าตุ๊กตาตัวนั้น ผมว่าบ้านเจ๊เนี่ยแหละครับที่ไม่ปกติ ซึ่งจากการอัปเดตเรื่องครั้งล่าสุดทางโซเชียลมีเดียของเอมิลี่ ดูเหมือนว่าเจ้าหญิงจะยังหาทางกลับฮูสตันไม่เจอ จบ และนั่นก็คือเรื่องราวของเมื่อตุ๊กตาเจ้าหญิงเจ้าของเพลงปล่อยมันไป ดันไม่ยอมให้ปล่อยมันไป และเช่นเคยครับ เรื่องราวทั้งหมดที่ผมเล่ามานี้ก็เป็นเพียงเรื่องราวที่ผมไปอ่านเจอมา แล้วก็นำมาแปลเรียบเรียง แล้วเอามาเล่าสู่กันฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาจะมาตามล่าหาความจริง หรือไขปริศนาแต่อย่างใดนะครับ โปรดรับฟังรับชมกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ อย่าไปซีเรียส และหากมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หรือใครมีข้อคิดเห็นประการใดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เพียงแต่ขอความกรุณาคอมเมนต์กันอย่างสุภาพตามกฎชุมชนของ YouTube ด้วยนะครับ และวันนี้ผมโปรกะหล่ำดอกก็ต้องขอลาไปก่อน บาย ถ้าหากรับชมรับฟังแล้วบันเทิงใจ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ